สวัสดีครับมาพบกับหมอพิเชฐอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ความรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรสุขภาพ ในทางทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยเรื่องของ สมุนไพรตามหลักของการแพทย์แผนไทยที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วบางส่วนเนี่ยโดยสรุปก็คือว่าเราต้องรู้จักสมุนไพร ที่เราใช้ให้ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนจะเอานู่นเอานี่มากินรวมๆๆๆกันใครว่าอะไรดีหมดเอามาหมดเลยเอามารวมกันเอามาต้มกินบ้างเอามาทำนู่นทำนี่กินบ้างกินหลายอย่างไปจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอันนี้แทนที่จะเป็นประโยชน์นะ <laughs> ผมว่ามันจะเป็น ข้อเสียต่อร่างกายมากกว่าเพราะว่าทุกอย่างที่กินเข้าไปเนี่ยถ้ามันมีความเป็นพิษอยู่ มันก็จะไปอยู่ที่ตับแล้วตับก็จะอาจจะได้รับผลกระทบหรือไตอาจจะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นยาแผนไทยหรือแผนปัจจุบันนะเราก็ต้องมีความระวังถึงแม้จะเป็นสมุนไพรหรือจะเป็นยาแผนปัจจุบันก็ตามก็ยังมีข้อพึงระวังหรือข้อควรระวังอยู่ดี ในเรื่องของเภสัชวัตถุหรือสมุนไพรที่ใช้มาทำยาอย่างที่ผมบอกว่ามันก็มีตั้งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ได้จากพืชซึ่งก็ได้แก่พวกพืชทั่วๆไปนี่แหละนะฮะเราก็แบ่งเป็นพวกต้น นะรากเหง้าพวกเถาหรือเครือพวกผักหรือหญ้าอันนี้ก็เอามาแบ่งรวมๆกัน เป็นกลุ่มของพืชวัตถุ ซึ่งเราก็มักจะตีความกันว่าสมุนไพรก็คือพืชอ่ะนะเป็นส่วนใหญ่เพราะมันหาได้ง่ายแล้วก็มีอยู่หลากหลายแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับสมุนไพรมันยังมีสัตว์วัตถุอีกด้วยอาจจะใช้ส่วนต่างๆของสัตว์หรืออวัยวะของสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำหรือสัตว์มีปีกที่เรียกว่าแพทย์แผนไทยเราจะเรียกว่าสัตว์อากาศเนี่ยนะเป็น เป็นกระดูกบ้างเขาบ้างงาบ้างเขี้ยวบ้างปีกเลือด หรือน้ำนมหรือกระดูกนะหรือดีเอามาทำเป็นยาก็ได้กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกธาตุวัตถุซึ่งธาตุวัตถุพวกนี้ก็คือพวกแร่ธาตุต่างๆนั่นแหละครับ แร่ธาตุพวกนี้ก็จะมีทั้งพวกที่สลายตัวได้ง่ายและพวกที่สลายตัวได้ยาก เช่นพวกสันส้มดินประสิวดีเกลือหรือแม้แต่ น้ำตาลเกลือที่เราใช้กันปกติ เกลือสินเธาเกลือสมุทรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเช่นกัน ทีนี้ในกลุ่มของพืชวัตถุในกลุ่มของพืชวัตถุเนี่ยถ้าเป็นตำราแพทย์แผนไทยเองเราก็จะแบ่งง่ายๆฮะเราก็ไม่ได้แบ่งซับซ้อนอะไร ก็แบ่งเป็นพวกพืชพวกต้น นะพืชพวกต้นก็เป็นพวกพืชพันธุ์ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ ก็ตามนะครับนะก็จะเป็นพุ่มเป็น กอจะมีแก่นไม่มีแก่นเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นพืชพวกต้นเหมือนกันนะครับกระเพราโหระพา กระท่อมการพูกัญชากระเบานะพวกนี้ก็เรียกเป็น สมุนไพรประเภทพืชพวกต้น อาจจะใช้ส่วนของแก่นของรากของเปลือกของใบของฝักหรือของผลหรือของดอกเอามาทำเป็นยาก็ได้ ในส่วนพืชกลุ่มที่สองเรียกพวก พืชพวกเถาหรือเครือนะฮะพวกเถาหรือเครือเนี่ยก็เป็นไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าอาจจะมีมือจับหรือไม่มีมือจับก็ได้นะครับอาจจะเป็นพวกไม้เลื้อยเกาะตามข้างรั้วหรือเลื้อยตามพื้นดินก็ตามนะครับบางชนิดอาจจะมีมือเกาะบางชนิดอาจจะไม่มีมือเกาะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรพวกเถาเครือเช่นพวกกระดอมพวกกระพังโหมพวกกวาวเครือพวกย่านาง พวกชิงช้าชารีบอระเพ็ดตำลึง ผักบุ้งเหล่านี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าพวกเถาเครือ ส่วนพวกที่ สามก็เป็นพวกหัวเง่า พวกหัวพวกเง่าก็ได้แก่พันไม้ที่ ใช้หัวหรือเง่า นะเป็นหัวก็เป็นพวกลำต้นใต้ดินหรือเป็นรากนะครับ ส่วนมากก็เป็นพืชล้มลุกนะครับพวกนี้เนาะเช่นพวกกระชายกระเทียมกระมิ้นชัน นะพวกคาพวกหัวข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้พวกนี้นะครับพวกดองดึงเท้ายายม่อมหรือแม้แต่ ดอกบัวบัวหลวงนะครับหรือพวกไพรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพืชพวกหัวเง่าเป็นพืชพวกผักนะเป็นพวกพันไม้ต่างๆที่เราอาจจะใช้มา เป็นต้นต่ำต้นสูงก็ได้นะฮะแล้วก็อยู่บนบกก็ได้ในน้ำก็ได้เช่นผักกระเฉด นะฮะผัก ชีนา ผักคาดหัวแหวนผักบุ้งผักเสี้ยน นะผักเสี้ยนผีนะฮะกับพืชพวกหญ้านะก็เป็นไม้ที่เป็นกอเป็นเถาก็แล้วแต่นะครับก็เป็น ขึ้นในน้ำก็ได้บนบกก็ได้ชายเลนก็ได้นะครับเช่นกกลังกา นะครับพวกขัดมอนพวกครูโคกกระสุนหญ้าชันอากาศนะครับหญ้าหนวดแมวหญ้าแห้วหมูว่านน้ำ ว่านหางจระเข้นะอันนี้ก็เป็นกลุ่มของพืชพวกหญ้า นี่ก็เป็นพืชวัตถุทีนี้พอพูดถึงสัตว์วัตถุล่ะ สัตว์วัตถุก็จะเป็นพวกเช่นพวกสัตว์บกนะก็พวกที่อาศัยบนบกนะครับแล้วก็หากินบนบกเนี่ยพวกแมลงสาบกวางวัวควาย วัว กวางป่าวัวป่าควายป่างูเห่าช้างหมีเสืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นสัตว์น้ำก็เป็นสัตว์ที่เกิดแล้วก็หากินอยู่ในน้ำเช่นพวกปลาช่อนปลาหมอ ปลากระเบนปลาพยูนปลาวาฬตะภาพน้ำกบปูนาปูทะเลจระเข้เต่านา หอยม้าน้ำแมงดาทะเลก็นี่ถือเป็นสัตว์น้ำหมดแล้วไม่ได้แบ่งแบบวิทยาศาสตร์นะ แล้วก็พวกสัตว์อากาศสัตว์อากาศก็เอาเป็นพวกสัตว์มีปีกกับพวกที่บินได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ได้แยกแบบวิทยาศาสตร์นะพวกผึ้งพวกแมลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์อากาศครับพวกผึ้งพวกนกกานกนางแอ่น นกกระจอก นกกรดนกพิราบนกยูงค้างคาวแม่ไก่พวกนี้ ค้างคาวแม่ไก่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์วัตถุก็แล้วแต่จะเอาส่วนไหนของสัตว์พวกนี้มาใช้ทำทำยากลุ่มที่สามเขาเรียกว่าธาตุวัตถุ ธาตุวัตถุก็ ที่เรียนไปตอนแรกอะพวกที่สลายตัวง่ายกับพวกที่สลายตัวยาก พวกที่สลายตัวง่ายก็เช่นพวกกำมะถันเหลืองกำมะถันแดงจุนสีสารส้มดินสอพอง เกลือสมุทรดีเกลือ นะดีเกลือก็มีทั้งดีเกลือไทยดีเกลือฝรั่ง พิมเสนที่อยู่ในปล้องไม้ไผ่พวกน้ำตาลกรวดน้ำประสานทองน้ำปูนใสปูนขาวปูนแดง ดินถนำ ดินลังหมาล่า ที่มาจากดินพวกนี้หรือแม้แต่ดินเหนียว นะก็ถือว่าเป็น ธาตุวัตถุที่สลายตัวง่าย ส่วนธาตุที่สลายตัวยากก็เช่นพวกทองคำ พวกหรดาลกลีบทองพวกชาติก้อนชาติหรคุณไทย นะชาติหรคุณจีนพวกจอแสนมผาบัลลังก์ศิลา นะบัลลังก์ศิลาก็พวกหินอ่อนจีนนะครับ สีดายอน ตะกั่วนมตะกั่วเกลียบพวกสารหนูพวกสนิมเหล็ก พวกตะกันเหล็กพวกนี้ก็ถือเป็น ธาตุวัตถุ ทีนี้เนี่ย แพทย์แผนไทยเขาก็จะเอา หลักสำคัญสำคัญมาในการพิจารณาตัวยา ก็มีหลักอยู่ห้าประการว่าหนึ่ง คุณจะใช้สมุนไพรมาเป็นยาดูแลผู้ป่วยดูแลสุขภาพผู้คนน่ะ คุณรู้ไหมหนึ่งรูปรูปลักษณะเป็นยังไง จะได้รู้ว่ารูปร่างที่เราได้มาเนี่ยมันใช่ของที่เขาใช้ทำยากันไหมมันใช่ชนิดเดียวกันกับที่เอามาใช้ปรุงยาไหมอันที่สองคือสีว่าตัวยานั้นมีสีอะไรไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์หรือเป็นแร่ธาตุเนี่ยนะ มีสีแบบไหนถึงจะใช่ในสิ่งที่เราจะเอามาทำยาก็เรียกว่ารู้จักสีของตัวยา อันที่สามก็เรียกว่า รู้จักกลิ่นของตัวยาว่าตัวยาแต่ละอย่างอาจจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นเอียนนะครับ นะเช่นพวกหอมๆก็เช่นพวกกฤษณาพวกกำยานพวกอบเชยดอกมะลินะพวกกลิ่นแรงๆคาวๆก็พวกชะมดเช็ดอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ อาจจะมีพวก ยา ยาดำกำมะถันกระดูกสัตว์มหาหิงพวกนี้อาจจะมีกลิ่น ที่เหม็นก็ได้พวกนี้เขาเรียกว่ารู้จัก กลิ่นของตัวยา อันที่สี่ก็ต้องรู้จักรสเนี่ยสำคัญเลยครับเพราะรู้จักรสของยาตัวยาเนี่ยจะส่งไปถึงสรรพคุณของยาใน องค์ความรู้ที่สองทางด้านเภสัชกรรมไทย รสเนี่ยก็ต้องรู้ว่านั้นรสสมุนไพรแต่ละอย่างนั้น มีรสเป็นยังไง นะจะเป็นการจำแนกแบบสี่รสหกรสแปดรสหรือเก้ารสแต่เราก็นิยมจำแนกเป็นเก้ารสบวกกับไม่มีรสหรือรสจืดคือรสมันเบาบางมากจนไม่สามารถจำแนกชนิดของรสได้เขาก็เรียกว่ารสจืด นะครับก็เป็นเก้าบวกหนึ่งรสก็เป็นสิบรสแล้วก็รู้จักชื่อ เพราะการรู้จักชื่อเนี่ยมันจะได้เปรียบเทียบได้ว่าอ้าวในตำรายาเขาเขียนไว้ใช้ชื่อยาตัวนั้นตัวนี้สมุนไพรตัวนั้นตัวนี้พอเรารู้จักชื่อยารู้จักรสรู้จักสีรู้จักกลิ่นรู้จักรูปร่างลักษณะแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกตัวยาที่ถูกต้องมาใช้ในการปรุงยาได้เห็นไหมครับมันก็มีหลักการมีหลักวิชาเหมือนกันนะมันก็เป็นวิทยาศาสตร์แบบนึงแต่อาจจะอาจจะไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบฝรั่งนะแต่เป็นวิทยาศาสตร์แบบไทย ติดตาม เรื่องราวดีๆทางสมุนไพรการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนปัจจุบันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆทาง YouTube Channel ช่องหมอพิเชฐ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก YouTube Channel หมอพิเชฐสวัสดีครับ